ร่ำรวยความสุข พระธรรมคติ พระราชวิจิตรปฏิภาณ ท่านเจ้าคุณพิพิธ วัดสุทัศน์เทพวราราม ถนนสู่ความรุ่งเรือง มีผู้มาบ่นให้ฟังเสมอว่า เป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ทำอะไรแล้ว ทำไมมันไม่เจริญรุ่งเรืองเท่าเขา หาสาเหตุไม่เจอ อาตมาก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายลองทบทวน ทบทวนดูซิว่า การที่จะประสบความเจริญหรือไม่เจริญนั้น มันมีเหตุปัจจัยที่เราจะต้องทบทวนสักห้าประการ ประการแรก ความรู้ ประการที่สอง ความสามารถ ประการที่สาม โอกาส ประการที่สี่ ผู้สนับสนุน ประการที่ห้า บุญกุศล ความรู้ ความสามารถ โอกาส ผู้สนับสนุน บุญกุศล ทั้งห้าประการนี้ต้องสำรวจ ถ้าว่าเราสำรวจแล้วนั่นแหละ เราจึงจะรู้ว่าเหตุผลที่ไม่เจริญก้าวหน้าเท่าเขา หรือกว่าเขา หรือเขาเจริญก้าวหน้ามากกว่าเรา เลยหน้าเราไปนั้น เพราะปัจจัยหลักห้าประการนี้เท่านั้น ความรู้มีเพียงพอหรือไม่ที่จะประกอบอาชีพนั้นๆ ถ้าความรู้ไม่พอเพียง เขาก็เรียกว่าอัตราเสี่ยงสูง ความสามารถพอเพียงหรือไม่ เรียนน่ะ เรียนจำ แต่ทำน่ะ เป็นไหม ถ้าความสามารถไม่พอเพียง ไปทำงาน หรือลงทุน อัตราเสี่ยงก็จะสูง การประสบความล้มเหลวก็สูง คราวนี้บางคนบอกว่ามีความรู้ ความสามารถ แต่ก็ไม่สำเร็จ ก็ต้องถามว่าโอกาสมีหรือไม่ ไม่มีโอกาสก็เหมือนประตูปิด เพราะฉะนั้นต้องมีโอกาสด้วย มีความรู้ ความสามารถ ก็ต้องมีโอกาส โอกาสมาจากไหน หนึ่ง มาจากเขาเปิดโอกาสให้ เช่น การรับสมัครต่างๆ เราต้องเสาะหา เราต้องแสวงหา เราต้องสืบหา สอง โอกาสที่สอง คือ คิดสร้างตนเอง โอกาสมีสองอย่างเท่านั้น เมื่อมีความรู้ มีความสามารถ มีโอกาส ก้าวที่สามก็ผ่านไปได้อย่างสวยงาม ประการที่สี่ มีผู้สนับสนุนหรือไม่ มีผู้ใหญ่ดึงไหม มีเด็กคอยดันไหม มีคนเสมอกันประคับประคองไหม การขึ้นไปอย่างสง่างามนั้น ต้องเข้าหลัก มีผู้ใหญ่ดึง เด็กดัน เป็นฐานล่าง คนเสมอกันประคับประคองข้างๆ การขึ้นจะไปได้ไม่แกว่ง ขึ้นไปอย่างสง่างามอย่างมั่นคง ประการสุดท้าย บุญกุศล บุญกุศลชาติเก่าเราไม่รู้ทำมาเท่าไหร่ แต่ชาติใหม่ต้องทำเพิ่ม เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามที่โบราณบอก เอาบุญนำหน้า เอาวิชาตามหลัง อะไรก็ตามที่จะเป็นกิจการหรือกิจกรรมเกิดขึ้น ต้องคิดถึงบุญกุศลก่อน เพราะเป็นตัวค้ำจุนอย่างสำคัญ และเปิดทางตันของชีวิต เพราะฉะนั้น ถ้ามีความรู้ มีความสามารถ มีโอกาส มี มีผู้สนับสนุน แต่ไม่มีบุญกุศล ก็ไปไม่ถึงเป้าหมายปลายทาง ห้าประการนี้ ท่านทั้งหลายลองสำรวจตรวจดู เราก็จะรู้ว่า บางทีก็ดีกว่าดูดวงอีก ขอให้ท่านทั้งหลายนำไปพินิจพิจารณาดูตนเอง ให้เป็นหลักการสำคัญ